สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ป้าพามา เบิ่งบรรยากาศหน้าเฮือนป้าเด้อ พี่น้องเบิ่งดู ฝนมันกำลังแยะ ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะทุกคน ทุ่งนาหน้าบ้านป้าเด้อนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ โอ้ย เบิ่งดูผู้พี่น้อง ป้าออกมา ป้าออกมาจะเนอเฮือน ป๊าด มาเห็นท้องฟ้าคือเลยมาเป็นคืนนี้แท้อันนี้ <laughs> เบิ่งท้องฟ้าเด้อคนนะ อุ้ย แดงจึงครึงอยู่ไหม <laughs> บ้านป้าฝนไม่ได้ตกตั้งแต่เดือน ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกตั้งแต่เดือน เดือนกันยาเนาะ จนตอนนี้ฝนกำลังแยะ <laughs> ฝนกำลังแยะ ฝนกำลังลงเม็ด ประมาณกี่เดือนแล้วนี่ ดูท้องทุ่งนานะทุกคน เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะพามาดูลุงกินน้ำ โอ้ย ลุงกินน้ำสวยงามมากเลยจ้า คลิปนี้บรรยากาศหน้าบ้านป้านะคะทุกคน ดู ดูลุงกินน้ำนะคะทุกคน ฝนตกพอ ฝนตกพอแยะๆเนาะ แต่ลุงก็กินน้ำ <laughs> ฝนตกแยะๆๆ ลุงกินน้ำ ลุงกินน้ำงามแท้แลเป็นวงเนาะ <laughs> นู่น ไปกินนองเลยเนาะ ลุงเอ้ย <laughs> ดูบรรยากาศทุ่งนาตอนฝนตกแยะๆตอนเช้านะคะทุกคน ป้าเห็นดวงอาทิตย์มันกำลังจะขึ้น มันแดงจึงขึงอยู่ <laughs> วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง ตอนเช้าๆฝนกำลังจะแยะ เบิ่งท้องฟ้าบานฟ้าเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปบ้านๆเด้อ คลิปท้องทุ่งนาอากาศบริสุทธิ์เด้อตอนเช้า แต่ว่าฝนกำลังสิตก เบิ่งดวงอาทิตย์เพิ่นกำลังสิขึ้นเนาะ เอ้า คือเป็นจังซั่น นี่ ไอ้ที่เห็นเป็นเนาๆอยู่ไกลๆนู่นน่ะ ภูพานนะคะ ภูพานราชนิเวศ ป๊าด พี่น้องเบิ่งๆ สิแห้งอยู่บ่เนาะฝนนี่ ตกแห้งๆเนี่ยก็ไคแหน่ เบิ่งหญ้าเด้อทุ่งนาดู ฝนไม่ได้ตกตั้งแต่เดือนกันยา เบิ่งลุงกินน้ำ <laughs> คลิปนี้พามาชม ทุ่งนาตอนเช้าๆเนาะ ฝนแยะ ฝนกำลังแยะๆ <laughs> ฝนกำลังจะริน เมื่อคืนนี้ก็ได้ยินเสียงฝนเปาะแปะเปาะแปะ นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อืม ท้องฟ้าบ้านป้า ท้องฟ้าท้องฟ้า บรรยากาศฝนกำลังจะตก ขณะนี้เวลาอุ้ยหกโมงครึ่งแล้วเด้อ ไม่ได้แม่นเช้าเด้นี่ แต่มันก็อึมครึมเนาะ โอ้ยลุงก็กินน้ำแต่แท้เนาะ ฝนตกสองเม็ดน้ำผันมืดแล้วจากฟ้าลุงผันมากินน้ำ <laughs> อ๋อคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ